พลโทธีรพงศ์ปัทมสิงห์ณอยุธยา เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ ห้า สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยคณะได้รับฟังปัญหาและข้อขัดข้องในการปฏิบัติงาน พร้อมตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะและเครื่องมือช่าง พร้อมเน้นย้ำถึงการบำรุงรักษาเพื่อความคุ้มค่าและยืดอายุการใช้งาน เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจได้อย่างเต็มศักยภาพ พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ติดตามแผนงาน และโครงการประจำปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ประกอบด้วยโครงการหลุดลอกแหล่งน้ำ ห้า แห่ง และโครงการซ่อมแซมและปรับปรุงเส้นทางคมนาคม ห้า เส้นทาง รวมระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา